สวัสดีครับทีวีเล็กวันนี้นะฮะอยู่กับโชว์น้องฝ้ายแล้วก็โชว์โฮโสครับอยากชวนคุณผู้ชมมาดูแลสุขภาพกันนะครับด้วยพืชชนิดหนึ่งหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าถั่วดาวอินคาคุณผู้ชมผมมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนี่คือหน้าตาของถั่วดาวอินคาครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นแบบว่าลูกสดๆคุณผู้ชมแต่ถ้านำไปตากแห้งลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้หลายคนได้ยินอยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคุณผู้ชมไอ้เจ้าตัวถั่วดาวอินคาเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาสามารถให้ประโยชน์ต่อร่างกายคือสามารถนำมาทานได้ตั้งแต่ตัวรากยันลำต้นยันใบและยันเมล็ดของเขาเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเราได้ประโยชน์จากสารอาหารอะไรบ้างที่อยู่ในถั่วดาวอินคาคุณผู้ชมครับวันนี้เลยขออนุญาตนะครับเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับมาพูดคุยกันในรายการนะครับขอต้อนรับคุณโรจน์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณโรจน์เลย
หน้าตาดีอะเขาว่าก่อน
ครับ
คือต้องบอกว่าในประเทศไทยอย่างที่พี่โสบอก
<laughs> เออ
คือตอนนี้เป็นกระแสเป็นที่นิยมมาก
ครับ
คือหนึ่งแหละคนดูแลสุขภาพ
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
สอง คนดูแลสุขภาพด้วยน้ำมันสกัดเย็นจากถั่วดาวอินคา
ใช่ครับ
เออ
ทำไมถึงเป็นที่นิยม และจุดเริ่มต้นจริงๆ เขาแบบปลูกกันตั้งแต่ที่ประเทศไหนอะไร
อืม
เอ่อถั่วเอ่อถั่วดาวอินคาเนี่ยฮะมี
ยังไงอะคะ
ครับ
มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรูนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มันมีชนเผ่าหนึ่งอยู่ที่ประเทศเปรูคือชาวชนเผ่าอินคา
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อของถั่วตัวนี้
ชื่อถั่วอินคา
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยเอ่อแล้วก็เอ่อเอ่อถั่วตัวเนี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ถูกใช้เป็นยา
ครับ อืม
นะครับในชนเผ่าของอินคาเนี่ยมานานหลายพันปีแล้วครับ
อืม อืม
อ๋อตั้งแต่
โอ้โฮ
นะฮะ
โบราณ
โบราณเลยครับ
โอ
ก็เหมือนเขาเรียก้ว่าเป็น
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
จุดกำเนิดของ
ใช่ครับ
ค่ะยาวนานมาก
การดูแลสุขภาพตั้งแต่ยุค
ใช่ครับ
อืม
นั้นเลย
ใช่ครับ
และที่มาที่ไปในการเข้ามาที่เมืองไทย
ก็
เออนั่นน่ะสิ
เป็นมายังไงครับ
ก็มีนะครับคนที่นำเข้ามาแล้วก็มีการสนับสนุนส่งเสริมให้
ครับ
อา
เกษตรกรนะครับปลูก โดยเฉพาะภาคเหนือเราเนี่ยปลูกกันเยอะ
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้ผลดี
อ๋อ ครับ
อืม
นะครับพอได้ผลดีเนี่ยพอปลูกกันมากนะครับก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ค่ะ
นะฮะเมื่อเกษตรกรมีรายได้ดีขึ้น
อ๋อ
ก็มีการปลูกอย่างแพร่หลาย
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้เมื่อผลผลิตออกมาเยอะ
ครับ
นะฮะเราก็มีการนะครับแปรรูปนะครับผลิตผลทางการเกษตร
ครับ
ให้มี
ค่ะ
อืม
มูลค่าเพิ่มยิ่งขึ้น
อา
อ๋อดี
นะครับ
เออ
อืมอืมอืม
นะเป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้ แล้วก็ส่งเสริมให้อุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับ
มีการเติบโตขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
อุตสาหกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการนำมาเป็นใช้วิธีการสกัดแบบเย็น
อ๋
อืม
นะครับ จึงได้น้ำมันถั่วดาวอินคาออกมา
อ
ค่ะ
อืม
ที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ เพราะว่าการสกัดแบบเย็นเนี่ย
ครับ อืม
จะไม่ไม่มีการใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ความร้อนในกระบวนการ
อ๋อ ครับ
สกัด
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าน้ำมันสกัดถั่วดาวอินคาเนี่ยครับจะได้ที่สกัดเย็นเนี่ยเราจะได้คุณค่าสารอาหารอย่างครบถ้วนครับ
อืม ครับ อืม อืมทีนี้พอเราสกัดออก
โอ้โฮ
ครับ
มาแล้ว
อือ ๆ ๆ
สารสำคัญที่เราได้จากตัวน้ำมันถั่วดาวอินคามีอะไรบ้างครับ
มีโดย
อืม
ที่สำคัญเลยนะครับ
ครับ
มีเราเคยได้ยินโอเมก้าส ม
ค่ะ
อืม
โอเมก้าหก
อืม
โอเมก้าเก้ากันนะครับ
ครับ
อา
ซึ่งโอเมก้าแบบนี้มันจะมีทั้งในปลาทะเล
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็ในพืชอีกหลายชนิด
อา
อืม
แต่ในถั่วดาวอินคาเนี่ยมีการค้นพบและวิจัยออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค้นพบว่าปริมาณของโอเมก้าสาม หก เก้าเนี่ย
ครับ
มีปริมาณที่สูงมาก
อ๋
อื
สูงกว่าปลา
ม
อ
ทะเลและก็พืชอีกหลายชนิด
อ๋อ
ค่ะ โอ้โฮ แต่ว่าที่สูงอันนี้เขาเข้ามาช่วยในการดูแลร่างกายยังไงบ้างอะคะ?
ครับ ครับโอเมก้าสามนะครับ
ครับ อืม
โอเมก้าสามเนี่ยช่วยในเรื่องของการมี ดี เอช เอ
อืม
อืม
นะครับคำนี้เราคุ้นๆกันไหมครับ
ได้ยินบ่อยเลย
ใช
นะดี
่
เอช
<chuckles>
เอ ก็คือช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาท
ค่ะ
อืม
นะครับมี อี พี เอ
อืม
ครับ
อี พี เอ ช่วยในเรื่องของการลดหรือต้านการอักเสบของร่างกาย
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็มีโอเมก้าสามกับหกเนี่ยฮะ
อืม
เมื่อโอเมก้าสามกับหกทำมาร่วมกัน
ค่ะ
เราเรียกว่า synergistic
ครับ
อืม
มันก็จะช่วยดูแลเรื่องของระบบหลอดเลือด
อืม
ค่ะ
กระแสเลือดนะครับแล้วก็มีโอเมก้าเก้ามาช่วยในการที่จะทำให้ปริมาณของไขมัน
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ไขมันชนิดที่ไม่ดีของร่างกายคือแอลดี
เราไม่ต้องการ
แอล
อ๋
อืม
นะฮะตัวนี้ก็จะช่วยลดลงไปนะครับส่วนปริมาณและขณะเดียวกันมันจะช่วยเพิ่มปริมาณของไขมันดี
อ อืม
อื
ครับ
นะครับคือเราเรียกว่า
ม
เอช ดี แอล นะครับฉะนั้นเมื่อทำงานร่วมกันทั้งโอเมก้าสาม
อืม
หกเก้า
หกเก้า อืม
ค่ะ
นั้นระบบไหลเวียนของโลหิตเราจะดี เส้นเลือดเราจะมีความยืดหยุ่น
อืม อืม
นะฮะลดและป้องกัน
ค่ะ
ครับ
ปัญหาต่างๆที่จะตามมาเกี่ยวกับเรื่องของระบบหลอดเลือดนะครับ
ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยอะ
อืม
อืม ๆ
แล้วนอกจากมีโอเมก้าสาม หก เก้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยังมีวิตามินที่สำคัญอีกสองชนิด
อ๋อยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
อา ค่ะ
ครับ
อ่า มีอะไรบ้างครับ
มีมีวิตามิน A ครับ
ครับ
วิตามิน A เนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบกันตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าวิตามิน
อืม
A บำรุงสายตา
สายตาอืม
ใช่ไหมครับแต่ที่ที่มากกว่าตรงนั้นก็คือวิตามิน A ช่วย เสริมสร้างเยื่อบุต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ของร่างกายเรา
อืม
อืม
นะครับแล้วแม้กระทั่งดวงตาเราเดี๋ยวนี้สังเกตดูว่าพวกเราอยู่กับโซเชียลมีเดียเยอะ
ใช้สายตาเยอะมาก
ใช
ใช้สายตา
่วันๆไถ
<chuckles>
บางทีมีอาการ
โทรศัพท์ก่อนเลย ตื่นมา
อ่า
เออเห็น
ปุ๊บเล่นเฟซบุ๊ก
อย่างเงี้ยครับ
สีฟ้าเนาะทำ
ก่อน
ใช่ครับบางที
<laughs> ครับ
ลายตา
สายตาเราก็ใช้เยอะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีการพร่ามัวได้นะ
ค่ะ
อืม
ครับตัวนี้จะช่วยบำรุง
อืม
ช่วยทำให้เยื่อบุตาเราเนี่ยนะครับมีน้ำหล่อเลี้ยงที่ดี
อ๋อ
ทำให้ตาเราไม่แห้งด้วย
อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ช่วยบำรุงสายตาของเรา
า
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็ประกอบกับวิตามิน อี
ค่ะ
ครับ
นะครับมีวิตามิน อี ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้ร่างกายคนเรานะครับ
ครับ
มีอนุมูลอิสระเข้ามารบกวนเราไม่ว่า
ค่ะ
อืม
จะจากอาหารการกิน
อาการใช้
ครับ
น้ำ
ชีวิต ต่าง
อืม
ๆ
อากาศนะครับอาหารที่เราเรากินเนี่ยบางทีเราก็ไม่แน่ใจได้ว่าเป็นอาหารคลีนหรือออร์แกนิกหรือเปล่า
ครับ อืมบางทีเราก็ไม่ทันระวังเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับเราเราเลือกไม่ได้บางทีนะครับแต่พวกอนุมูลอิสระพวกนี้มันมีอยู่ทั้งรอบตัวเราเลย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราจำเป็นเองต้องต้องมีการเสริมสร้างภูมิให้กับร่างกายเรา
อืม
โดยวิตามิน อี เนี่ยช่วยช่วยต้านอนุมูลอิสระให้เราครับ
ครับ อื
ฮะ
ได้ค่ะ
และที่สำคัญ
ม
ยังขาดอีกตัวหนึ่งครับ
ครับคืออะไรฮะ
ประโยชน์เยอะมากเออ
ครับคือกรดอะมิโนหรือโปรตีนต่างๆซึ่งมีอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ในมันน้ำมันถั่วดาวอินคาเนี่ยในปริมาณที่สูงมาก
อา
อ่า
ฉะนั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับร่างกายคนเราประกอบด้วยกรดอะมิโนหรือโปรตีน
ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็คือต้องไปซ่อมแซมส่วน
ที่สึกหรอ
สึกหรอของร่างกายเรา
อืม
ได้ยินแต่เด็ก
คุ้น
ใช่ครับ
คุณครูเรียนสอนกันมาแต่
หู
ใช่ครับ
เด็กเลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ ถือว่าทุกอย่างที่เป็นสารสำคัญที่อยู่น้ำมัน
ครับ
ในน้ำมันถั่วดาวอินคาล้วนแล้วแต่เข้ามาดูแลร่างกายของเรา
ใช่ครับ
แต่ลักษณะเม็ดคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นลักษณะเม็ดที่เป็น softgel ซึ่งผ่านกรรมวิธีในการสกัดเย็น ถามคุณโรจน์ว่าการสกัดเย็นแบบนี้ดีกว่ารูปแบบอื่นๆยังไงอะคะ
อ่า อืม
ถ้ารูปแบบอื่นเนี่ยจะมีการเราเรียกว่าสกัดร้อน
ค่ะ
ครับ
หรือใช้ความร้อนในการสกัดให้ได้
อืม
น้ำมันออกมาหรือใช้เคมีนะครับการสกัดเย็นนี้จะจะเป็นการใช้การสกัดแบบไม่ใช้สารเคมีกับความ
ค่ะ
ครับ
ร้อน
อา
อืม
ฉะนั้นจึงคงคุณค่าสารอาหาร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามหกเก้าวิตามิน
ครับ
วิตามินต่างๆ
เอ วิตามินอี
อืม
อืม
โปรตีนต่างๆจะอยู่ครบอย่างครบถ้วนครับ
อ๋อและทีนี้วิธีการทานทานยังไงบ้างทานช่วงเวลาไหนบ้างครับ
เอ่อเอาที่เราสะดวกเลยครับ
ครับ
ก็คือหลังอาหารนะครับหลังอาหารมื้อไหนก็ได้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีที่สุดถ้าผมแนะนำก็คือเอ่อก่อนนอน
เอ่
อ่า
เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายเราได้พักผ่อน
อ ค่ะ
อืม
นะครับแล้วงั้น
แล้วก็จะได้เสริม
สารอาหารต่างๆก็จะไปใช้ในการซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกายเราได้ดี
อืม
อืมแต่ถ้าเป็นผมผมก็เลือกทานก่อนนอน
ที่สุดครับ
อืม
ใช่ครับ
จะได้ไม่ลืม
บางทีลืมเนาะ
ใช่ครับ
ง่ายดีครับคุณผู้ชมครับทีนี้เวลาที่ดูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะทุกครั้งผมจะย้ำทุกครั้งเลยครับคุณผู้ชมครับแนะนำให้ดูข้างขวดเขานิดนึง
<chuckles> อืม
ว่าเขาผ่านมาตรฐานอย่างไรบ้างคุณผู้ชมอย่างตัวนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาผ่านมาตรฐานจากอย.เรียบร้อยนะครับมีเลขสารระบบอย่างชัดเจนคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับรวมไปถึงผ่าน จี เอ็ม พี กฎหมายจากประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเฮ้ยอย่างน้อยเราก็รู้สึกมั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับในการที่จะเลือกอะไรที่เข้าสู่ร่างกายของเรา
ใช่ ใช่ครับ
เคยมีปัญหาสุขภาพหนักมากครับด้วยความที่ไปไหนไม่ได้ด้วยก็หาข้อมูลครับจากอินเทอร์เน็ตว่าน้ำมันถั่วดาวอินคาเนี่ยช่วยเรื่องหลายๆอย่างได้หมดบังเอิญพี่ที่บริษัทเขาก็รับประทานอยู่ก็เลยแนะนำว่าลองรับประทานดูซิว่ามันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองทานดูมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นนะที่สำคัญที่สุดเลยคือเรามั่นใจในเรื่องของภายในของเราอ่ะมันรู้สึกมันดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับผม
เพื่อนๆนะคะที่เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนเพลงซึ่งติดตามดิฉันมาตลอดเอาน้ำมันสกัดดาวอินคานะคะส่งมาให้ค่ะส่งมาให้เราทานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากทานผลิตภัณฑ์นี้แล้วนะคะสุขภาพดีขึ้นนะคะได้ได้ออกไปทำกิจกรรมได้ตามปกติร้องเพลงได้ข้อสำคัญคือสุขภาพดีขึ้นก็ไม่เป็นที่ห่วงของลูกหลานนะคะไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน
แพมรู้จักถั่วดาวอินคาเพราะว่ามีเพื่อนนักธุรกิจด้วยกันนะคะแนะนำแล้วก็เพื่อนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองดีพอสมควรแพมก็เลยเชื่อมั่นในตัวเขาในการที่เขาแนะนำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมาเนี่ยแพมก็เลยลองลองเชื่อเขาดูก็เลยได้ใช้ตัวนี้